อันนี้ล้อมันเบี้ยวล้อมันเบี้ยวด้าน ฝั่งที่เราจะปรับจานนะทีนี้เนี่ยมัน ปรับความกลมไม่ได้นะครับผมช่างต้นเลย เลย เนี่ย จะปรับขอบล้อก่อนนะเพราะว่าขอบล้อมันมันเบี้ยวข้างหนึ่งนะครับผมนะ นี่ผมมาใช้บริการที่โรงกลึง หกสิบสี่ทับห้า นะครับผมถ้าหากใครมีล้อแม็ก แตกๆบินๆนะครับเอามาซ่อมได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ นะครับ แบบนี้ก็มาเลยนะครับแบบนี้มาเลยนะ นะ ของนะครับ เอาให้กลมที่เก่าเด้อตรงกลาง <laughs> กลมแล้วปะ เออ เดี๋ยวให้ช่างต้นเขาปรับนะครับผม วันนี้ล้อมาปรับเพื่อที่จะทำไอ้ดิสเบรกหลังนะครับแต่ว่าเผอิญว่าล้อเนี่ยมัน ขอบล้อมันเบี้ยวนะครับขอบล้อมันเบี้ยวมันขึ้นขอบแล้ว แกนกลางมันไม่กลมนะครับผมก็เลยต้องปรับแต่ง ขอบล้อนะครับให้มันกลมก่อนนะ สีถลอกก็อย่าว่ากันนะครับผมมันย่อมจำเป็นนะครับผม ต้องยอมนะครับเพราะมันจำเป็นต้องทำนะ เป็นสีทองด้วยนะ ว่าถ้าเป็นสีดำแล้วพ่นง่ายหน่อยนะมันเป็นสีทอง เห็นไหมมันต้องปรับก่อนล้อมันเบี้ยวข้างนะครับมันส่ายนะ นี่นะครับการการปรับล้อก็จะลำบากอยู่เหมือนกันนะ ลำบากเยอะอยู่นะ เนี่ยนะ เมื่อตัวแกนแกน แกนกลางเรากลมแล้วเนี่ยเราก็จะ ขอบล้อมันสั่นนะขอบล้อมันสั่น ปรับขอบล้อก่อนนะ นี่นะกับปรับขอบก็ ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยปรับขอบแบบนี้นะ ดูเล็งรูกลางแล้วมันกลมนะครับผมนะ ข้างๆมันบ่เกี่ยวบ่หรือว่าเกี่ยวแต่สันนี่สิ อยู่แต่น้ำสันมันบ่
มองนี่
บ่เกี่ยวบ่
เดี๋ยวอยู่มองนี่เดี๋ยวจะดึงออกนี่หน่อยนึงเลย
เออเอา
เพราะว่าให้มันตรง
เออเอาออกเลย นะมันอยู่ข้างๆด้วยนะเพราะว่ามันเหลี่ยมมันไม่ได้นะ ขออภัยท่านลูกค้านะผมนะ มันจำเป็นต้องเอาออกนะแบบนี้นะคือมันเบี้ยวล้อมันเบี้ยวเนี่ยมัน นั่นไม่ได้นะครับต้องต้องเอาผิว มันออกให้มันเสมอกันก่อนนะครับ ไม่งั้นมันขึ้นล้ออันนั้นไม่ได้ อ่าเรียบร้อยได้ความกลมแล้ว นะครับช่างต้นเป็นคนใจเย็นงานละเอียดนะครับผมงานละเอียดมาเลยนะครับมาเลยนะหกสี่ทับห้าเอกชัยหกสี่ทับห้านะครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกด้านนี้นะครับ
มันเบี้ยวจ้า เบี้ยวอ่ะ
แม่นมันเบี้ยว บ่มันขึ้นมันปาดข้างนี้บ่ได้เด้ก็เลยต้องมาปรับ
มันต้องดัดก่อนจึงมาปาดมันเนาะ
เออ
ไม่ได้ดัดนี่คือดึงออก
ปรับ กึ่งผิวออกหน่อยนึง
ไอ้มัน
เอาละต้น ยัง ยังคว่ำอยู่
อ๋อนี่นี่นี่
อ่าลองไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยวิธีการปรับนะครับผมคือจะ ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับในการปรับนะครับผมต้องไล่ปรับแบบนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูเยอะๆนะ ว่าวิธีการปรับ เนี่ยมัน จะง่ายหรือมันจะยากนะครับเพราะว่ามันเป็นการปรับที่ยากมากนะ อ้าวนี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้โหกลมดิกเลยนี่นะ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเนี่ยมันจะกลมมันจะกลมแบบนี้เลยนะ นะ
เอาตั้งไหนอ่ะ
ฮะ
เอาตั้งไหน
ขีดฮอดอยู่เด้อ ขีดได้เยอะ เห็นนะกลมแบบนี้เลยนะ เห็นปะเพราะไอ้นั่นแหละขีดนะขีดข้างนอกกันแหละเออนอกสุดนั่นแหละโอเคนั่นเลย นี่นะการปรับ การปรับล้อมันก็จะแบบนี้นะครับผมในการขึ้นล้อนะดูแกนกลางดูแกนกลางนะครับ เล็งรูแกนกลางไว้นะครับคือมันต้องนิ่งเอาออกแต่ผิวก็พอเด้อ อันนี้ผมมาปาดผิวล้อเนี่ยผมก็พยายาม เน้นให้ลูกค้าสุดๆแล้วนะครับนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ช่างต้นก็เต็มที่นะครับเต็มที่ ช่วยเต็มที่ให้มันกลมนะครับผม เมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้เลยเมื่อกี้มันใส่อย่างแรงเลยนะครับ เห็นนะเดี๋ยวผมพาดูยาวๆนะครับ ว่าเอาออกถึงไหนนะ เดี๋ยวพาดูยาวๆนะครับผม อ่ะพอละ <laughs> เอ้าลืมลืมมากมาให้ โอ้ย
เริ่มอีกแล้ว
ลืมอีกแล้ว ตายแล้ว กะแน่กะแน่น้อยนึงก็ได้เดี๋ยวเขาไปเร่งเอาอีกรอบหนึ่ง ลืมไหม ลืมมาร์ก มาให้เขาจุดเขาหัก เอสเซ็นทั้งเครื่องนี่ก็ได้
ตรงไหน
เดี๋ยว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 ซี่ซี่บอกครับเดี๋ยวนะ มองนี่ไหม มองเนี่ยมองเรียบเลยพอดีเออ เออนั่นแหละตรงนั้นแหละโอเคนั่นแหละ <laughs> ผมไม่ได้ mark มานะครับผมก็เลย ชี้เอาแบบนั้นนะประมาณนั้นแหละ คิดว่าประมาณนั้นแหละเออ โอเค เห็นไหมนี่คือกะเอา <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ฝีมือช่างต้นนะครับเอกชัยหกสิบสี่ทับห้านะครับผม เบิร์ดลมเบิร์ด <laughs> โอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับผมถ่ายให้ดู โรงกลึง <laughs> ถ่ายให้ดูวิธีการกลึงนะครับนะแล้วก็ถ้าหากใครอยากจะผ่าล้อนะครับผมเนี่ย นะครับมีเหมือนกันนะครับผ่าล้อจาก หน้าแคบนะครับจากหน้าแคบแค่นี้นะครับ เสริมออกมาให้มันเพิ่มขึ้นอีกได้นะครับผมนี่นะ นี่เหมือนกันนะครับก็ทำเหมือนกัน นี่เป็นเป็น นี่นะ นี่นะลายนี้นะครับ นะรับทุกอย่างเหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ย โอเคนะครับผมทีนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผม